ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าชนะแล้ว หากไม่เป็นที่หมายตาขององค์รัชทายาทอย่างมากก็แค่โดนลงโทษทว่าหากองค์รัชทายาทถูกใจนางผู้ใดในตระกูลต่งจะกล้าหักหน้าองค์รัชทายาทลงโทษนางกันดังนั้นต่งถิงจือจึงกล้าทำเช่นนี้ เป็นจริงดั่งที่ต่งเหล่าไทจวินกล่าวนางไม่ได้มั่นใจในความงามของตัวเอง หากกล่าวถึงความงามองค์หญิงเจิ้นไกปัวไฉซึ่งเป็นญาติผู้พี่ของนางผู้นั้นจึงจะเรียกได้ว่างดงามน่าตราตรึง นางไม่คิดว่าองค์รัชทายาทจะทรงโง่เขลาจนมองจุดประสงค์ของนางไม่ออกว่านางต้องการบอกเป็นในให้องค์รัชทายาทรับรู้ว่าตระกูลต่งยังมีบุตรสาวอยู่และนางพร้อมที่จะรับใช้พระองค์ ทว่าเมื่อนางเดินออกมาจากศาลาแปดเหลี่ยมนางกลับถูกคนของหวังมัวมัวจับตัวมาที่เรือนของต่งเหล่าไทจวินทันทีดูเหมือนว่าต่งเหล่าไทจวินจะไม่เปิดโอกาสให้นางทอดสะพานหาองค์รัชทายาทแน่นอน หญิงสาวดิ้นรนอยากจะโต้เถียงอยากบอกต่งเหล่าไทจวินว่าการส่งตัวนางไปปรนนิบัติรับใช้องค์รัชทายาทมีแต่จะเป็นผลประโยชน์ต่อตระกูลต่ง ทว่าต่งเหล่าไทจวินไม่มีทีท่าจะสั่งให้คนเอาผ้าออกจากปากของนางแม้แต่น้อย นางมองไปที่ต่งถิงจือซึ่งคุกเข่าอยู่บนพื้นด้วยแววตาคมกริบ ท่านปู่ของเจ้าเคยบอกว่าวิธีที่ตระกูลไปใช้ปฏิบัติต่อบุตรอนุคือวิธีที่ดี เมื่อเกิดมาไม่ให้พวกเขาได้มีโอกาสพบหน้ามารดาผู้ให้กำเนิดส่งไปเลี้ยงดูข้างกายภรรยาเอกตั้งแต่ต้นทว่าข้าเองที่ใจอ่อนคิดไม่ถึงเลยว่าอีเหนียงของเจ้าจะเลี้ยงเจ้าจนกลายเป็นคนมีนิสัยเช่นนี้ เมื่อต่งถิงจือได้ยินต่งเหล่าไทจวินกล่าวลามไปถึงอีเหนียงของตัวเองนางเบิกตาโพลงทันทีรีบก้มศีรษะอ้อนวอนต่งเหล่าไทจวิน ต่งถิงจือรู้ดีว่ามารดาของตัวเองใช้วิธีสกปรกเพื่อให้ได้เข้ามาอยู่ในจวนต่งมารดาของนางเข้ามาในจวนต่งโดยมีท่านผู้เฒ่าสามเป็นคนเบิกทางยัดเยียดมารดาของนางให้แก่บิดาของนาง ดังนั้นมารดาของนางและนางจึงไม่เป็นที่โปรดปรานอีเหนียงมีชีวิตอยู่ในจวนอย่างยากลำบาก นางพยายามทุกวิถีทางเพราะอยากให้อีเหนียงมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ตั้งแต่เล็กจนโต เจ้าทำผิดไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ข้าเห็นว่าเจ้ายังเด็กจึงทำเพียงสั่งสอนไม่ได้ลงโทษเจ้าจึงกลายเป็นอย่างทุกวันนี้บัดนี้ข้าไม่อยากเสียเวลาสั่งสอนเจ้าอีกแล้วนับแต่วันนี้พวกเจ้าสองแม่ลูกคนหนึ่งไปทำความสะอาดวัดสักระยะ อีกคนไปใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่นั่นเลย ต่งเหล่าไทจวินไม่อยากเห็นติงจืออีกจึงหลับตาลงพลางนับลูกประคำในมือหวังมัวมัวนำตัวออกไปเถิดสั่งให้คนเตรียมรถมาส่งพวกนางไปวัดบัดนี้เลยอย่าให้มีสิ่งใดผิดพลาดเป็นอันขาด ต่งถิงจือสายหน้านางร้องไห้อ้อนวอนท่านย่าทว่านางถูกผ้าอุดปากแน่นจึงทำได้เพียงส่งเสียงอู้อี้ออกมาน้ำตาไหลอาบใบหน้าด้วยความหวาดกลัวสุดขีด หวังมัวมัวรับคำเตรียมสั่งให้สาวใช้ข้างกายออกไปสั่งให้คนเตรียมรถม้าก็เห็นสาวใช้คนหนึ่งแหวกม่านเข้ามาด้านในอย่างรีบร้อน นางทำความเคารพอยู่ด้านนอกฉากกั้นอย่างร้อนรนพลางกล่าวขึ้นเหล่าไทจวินกงกงข้างกายขององค์รัชทายาทกล่าวว่าองค์รัชทายาทมีของจะพระราชทานให้แก่คุณหนูถิงจือเชิญให้คุณหนูถิงจือออกไปรับเจ้ากะ ต่งเหล่าไทจวินกระชับมือที่นับลูกประคำอยู่แน่นดวงตาคมกริบกวาดมองไปนอกฉากกั้น องค์รัชทายาททรงเอ่ยปากด้วยตวงต่งเหล่าไทจวินจะกล้าหักหน้าองค์รัชทายาทส่งตัวนางไปวัดอีกหรือไม่ ต่งถิงจือที่ถูกจับให้นั่งคุกเข่าอยู่บนพื้นใจชื้นด้วยความดีใจสำเร็จแล้ว นางทำสำเร็จแล้ว ต่งถิงจือมองไปทางต่งเหล่าไทจวินที่นั่งสง่าอยู่บนเตียงทั้งน้ำตา ความรู้สึกดีใจจากความสำเร็จที่ได้รับเข้ามาแทนที่ความหวาดกลัวเมื่อครู่ ต่งถิงจือออกแรงสะบัดตัวหญิงชราที่จับกุมนางอยู่นางยืดแผ่นหลังตรงมองไปทางต่งเหล่าไทจวินหากไม่ใช่เพราะถูกอุดปากอยู่นางคงหัวเราะออกมาดังๆ แล้ว ครั้งนี้นางชนะแล้ว ขอเพียงนางกลายเป็นสนมคนโปรดขององค์รัชทายาทแม้แต่หญิงแก่ตายอยากอย่างต่งเหล่าไทจวินก็ต้องนอบน้อมเมื่ออยู่ต่อหน้านาง ยิ่งหากองค์รัชทายาทได้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากฮ่องเต้ฐานะของนางและท่านย่าผู้สูงส่งของนางก็จะแตกต่างกันลิบลับเมื่อท่านย่าผู้นี้เจอนางก็ยังต้องโค้งกายคำนับนางก้มศีรษะให้นางฟังนางเทศนาอย่างนอบน้อม ต่งถิงจือหันไปจ้องหวังมัวมัวเขม็งส่งเสียงร้องอู้อี้ให้หวังมัวมัวรีบปล่อยตัวนาง เหล่าไทจวินเจ้ากะหวังมัวมัวเริ่มประหม่าเล็กน้อยนางหันไปมองทางต่งเหล่าไทจวินที่มีสีหน้าเคร่งเครียด คารวะองค์หญิงเจิ้นกัวพะยะค่ะ ต่งเหล่าไทจวินยังไม่ทันเอ่ยสิ่งใดก็ได้ยินเสียงเฉวียนอวิกงงกล่าวทักทายไปชิงเหยียนดังขึ้นเสียก่อน สีหน้าของต่งเหล่าไทจวินหวั่นไหวเล็กน้อยนางหันไปมองทางหน้าต่าง ไปชิงเหยียนก้มศีรษะให้เฉวียนอวี สายตาหยุดอยู่ที่ป้ายหยกในมือของเฉวียนหวีกล่าวยิ้มยิ้มองค์รัชทายาทพระราชทานให้ญาติผู้น้องของข้าอย่างนั้นหรือ พะยะค่ะใบหน้าของเฉวียนอวีเต็มไปด้วยรอยยิ้ม องค์รัชทายาททรงพระราชทานรางวัลให้ท่านยายและญาติผู้น้องของข้าคงต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งกายก่อนออกมารับมอบ บัดนี้องค์รัชทายาททรงประทับอยู่ในจวนต่งจะปล่อยให้เฉวียนอวิกงงมาเสียเวลาระอยู่ที่นี่จนไม่มีเวลากลับไปปรนนิบัติองค์รัชทายาทมิได้หากเฉวียนอวิกงงเชื่อใจข้าให้ข้านำของไปมอบให้ญาติผู้น้องแทนดีหรือไม่ไปชิงเหยียนกล่าวยิ้มยิ้ม เฉวียนอวีคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นยื่นป้ายหยกในมือให้ไปชิงเหยียนเช่นนั้นรบกวนองค์หญิงเจิ้นกัวด้วยพะยะค่ะ องค์รัชทายาทไม่ได้ตรัสว่าให้ต่งถิงจือรับมอบป้ายหยกด้วยตัวเององค์หญิงเจิ้นกัวหวังดีกลัวว่าผู้อื่นจะรับใช้องค์รัชทายาทได้ไม่ดี นางเอ่ยปากขึ้นเช่นนี้แล้วเฉวียนหวีจะปฏิเสธได้อย่างไรกัน ไปชิงเหยียนรับป้ายหยกมาก้มหน้าลูบไปที่เนื้อหยกเบาๆจากนั้นเดินออกไปส่งเฉวียนอวีที่นอกเรือนแซงเอ่ยถามอย่างไม่ตั้งใจ องค์รัชทายาททรงพอพระทัยในการตกแต่งเรือนที่พักอาศัยจึงพระราชทานรางวัลให้ญาติผู้น้องหรือ เฉวียนอวีเหลือบมองสาวใช้ที่เดินตามหลังอยู่ไม่ห่างออกไปแวบหนึ่งจากนั้นกล่าวกับไปชิงเหยียนเสียงเบาวันนี้คุณหนูถิงจือบรรเลงพิณรำลึกถึงพี่ชายของนางที่ศาลาแปดเหลี่ยมใกล้ที่พักขององค์รัชทายาทองค์รัชทายาททรงชื่นชมในฝีมือและความรักพี่น้องของนางจึงพระราชทานรางวัลให้พะยะค่ะ ไปชิงเหยียนพยักหน้าเมื่อก้าวออกจากประตูเรือนจึงกล่าวขึ้นกงกงเดินกลับดีๆเจ้ากะ เฉวียนอวิงกายคำนับไปชิงเหยียนจากนั้นพาคนเดินจากไป ไปชิงเหยียนกำป้ายหยกไว้ในมือสายตามองนิ่งไปยังโคมไฟทองแดนกระเยียนที่วางอยู่สองข้างทางเดินหินลมพัดเย็นสบายใบไม้ไหวเอื่อยๆหญิงสาวหันไปสั่งสาวใช้ไปเชิญท่านน้าชายมาที่เรือนของท่านยาย ไปชิงเหยียนก้าวเข้าไปในห้องของตงเหล่าไทจวินหญิงสาวมองดูตงถิงจือที่ถูกมัดมือเท้าและปากอีกทั้งโดนหญิงชรากดให้คุกเข่านิ่งอยู่บนพื้นแวบหนึ่งจากนั้นเดินผ่านม่านและฉากกั้นเข้าไปด้านใน ลำคอของตงถิงจือร้อนเผาไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเมื่อถูกไปชิงเหยียนปลายตามองเช่นนี้นางถึงรู้สึกเสียวสันหลังวาบ ท่านยาย ไปชิงเหยียนย่อกายทำความเคารพตงเหล่าไทจวิน ใบหน้าของตงเหล่าไทจวินส่อแววเหนื่อยล้านางยื่นมือให้ไปชิงเหยียน ไปชิงเหยียนจับมือของตงเหล่าไทจวินแล้วนั่งลงข้างกายนาง เจ้ารู้เรื่องนี้แล้วหรือตงเหล่าไทจวินถอนหายใจออกมาเบาๆเดิมทีนางอยากจัดการเรื่องนี้อย่างเงียบเชียบไม่ให้ไปชิงเหยียนต้องเปลืองแรง นับตั้งแต่ที่ตระกูลไปเกิดเรื่องขึ้นหลานสาวของนางเหมือนเดินอยู่บนแผ่นน้ำแข็งบางๆนางต้องมีสติและระวังตัวอยู่ตลอดเวลาตอนนี้คงเหนื่อยเต็มทีตงเหล่าไทจวินจึงไม่อยากเอาเรื่องเล็กน้อยเพียงนี้ไปกวนใจไปชิงเหยียน เดิมทียายอยากไว้ชีวิตถิงจือและส่งนางไปที่วัด หากองค์รัชทายาทถามถึงก็อ้างว่าไปบำเพ็ญภาวนาขอพรให้หญิงแก่อย่างยายทว่า บัดนี้องค์รัชทายาทให้คนนำป้ายหยกมามอบให้นาง หากฝืนส่งตัวนางจากไป องค์รัชทายาทอาจทรงไม่พอพระทัยคงเริ่มหวัดระแวงในตระกูลต่งแน่ต่งเหล่าไทจวินกัดฟันกรอดกำลูกประคำในมือแน่น ต่งถิงจือที่อยู่นอกฉากกั้นตัวสั่นเทาอย่างรุนแรงเดิมทีอยากไว้ชีวิตนางอย่างนั้นหรือแล้วตอนนี้เล่า องค์รัชทายาทเช่นนี้แล้วต่งเหล่าไทจวินยังกล้าเอาชีวิตนางอีกหรือ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกแผนการ ไปชิงเหยียนลูบแขนของตงเหล่าไทจวนเบาๆอย่างปลอบโยนท่านยายข้าให้คนไปตามท่านน้าชายมาแล้วเจ้าค่ะ เรื่องนี้ยังพอมีทางแก้รอดูว่าท่านน้าชายจะจัดการเช่นไรเถิดเจ้ากะ ต่งชิงเยเว่รีบมาทันทีที่รับรู้เรื่องราวเมื่อเดินเข้ามาด้านในเขามองไปทางต่งถิงจือด้วยแววตาคมกริบต่งถิงจือรีบก้มหน้าลงนางตกใจจนแทบหยุดหายใจไม่กล้าแม้แต่จะอ้อนวอน